คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีทุกท่านนะฮะ พบกับผมอีกเช่นเคยนะเพื่อน เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นเกม Sea Fantasy กันนะเพื่อน เป็นเกมของค่าย PP นะฮะ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยฮะ โหหมุนช้าจัด มันต้องดูตรงลูกกลมๆข้างบนนะเพื่อนๆ คอยเล็งปล่อยให้มันมาตก มันจะมีบอกนะฮะ ถ้าตกโดนแบบเมื่อกี้ก็คือไม่ได้เลยนะเพื่อน โอเคฮะ ก็เพิ่มเบ็ดเป็น 20 นะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยจะไม่ได้เลยนะ ต้องลุ้นให้มันตกตัวอื่นนั้นเพื่อน โอเคเนี่ยได้แล้วฮะ 70 บาทนะเพื่อน ก็ดีอยู่เหมือนกันนะฮะ เราก็ต้องลุ้นเองนะเพื่อน คอยเล็งให้ดีนะฮะ ไปฮะ เดี๋ยวดูจะได้ไหม โอ้โห อุตส่าห์เล็งดีนะ ยังมาตกไอ้นี่ โอเคฮะ วายกับปลาปลากระเป้านะเพื่อน มาแล้วฮะ บาร์มาแล้วฮะ ถ้าเข้าบาร์ก็จะเยอะหน่อยนะเพื่อนๆ โอเคมาน้ำมันก็อยู่ที่เราเล็งอะนะเพื่อน แล้วก็อยู่ที่ดวงด้วยนะ เนี่ย มันก็จะกระแทกไปมา โอเคฮะ ไปต่อฮะเพื่อน เดี๋ยวผมจะกดไปเลยนะ ผมจะไม่เล็งเลยนะ วัดไปเลย กดย้ำๆเลยเพื่อน ไปฮะ ไปฮะ ก็โอเคอยู่นะเพื่อน โอกาสได้มันก็เยอะกว่านะ บางทีมันก็มาเนี่ย อย่างเนี่ยทีละ2ได้ละคูณ5 104 บาทฮะ โอเค เดี๋ยวมือไปโดนนั้นเพื่อน เดี๋ยวขยับไป40เลยก็ได้ เมื่อกี้มือไปโดนไป100นะ เอา40พอ เกมนี้เอาเบาๆเบาๆ สนใจก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะเพื่อน GG 789นะฮะ โปรโมชั่นก็ยังมีอยู่นะเพื่อน เติม 1,000 ได้ 1,000 นะ ก็เท่ากับเราจะได้ 2,000 นะเพื่อน ถ้าเติม 100 ก็จะได้เพิ่มอีก 300 ก็เป็น 400 แล้วเพื่อน เข้ามาเล่นด้วยกันเยอะๆฮะ มีหลายเกมนะเพื่อน แต่ที่ผมเล่นผมก็จะเล่นแค่ PG กับ PP นะ ก็ลองมาเลือกเล่นกันดูได้ฮะ โอเคครับไปต่อเพื่อน โอ้โห เมื่อกี้เกือบคูณ25นะ ลงหลุมอย่างเดียวเลย โอเค มาแล้วฮะ 80 บาท คูณ200ไม่ได้ ไป ทีละ80ก็ได้ เบ็ด40ได้ทีละ80ก็โอเคนะเพื่อน นะยังอุตส่าห์มาลงหลุมอีกอะ วันนี้จะเล่นไม่นานนะเพื่อน ก็มาเล่นให้ดูเฉยๆนะฮะ เดี๋ยวจะเล่นแป๊บๆนะเพื่อน โอเคไปต่อเลยฮะ จะได้ไม่เสียเวลา ผมจะกดไปเลยนะ ขี้เกียจมาเล็ง วัดดวงเอาเลย โอเคมาแล้วฮะ บามาแล้ว240นั้นเพื่อน ปลาฉลาม ไอ้ปลาวาฬ120โอเคฮะ ลุ้นเข้าคูณ200สักทีพอเลยนั้นเพื่อน โอ้โห มีคูณ2,000ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน เราจะได้คูณเท่าไหร่วันนี้ คูณ200โอ้โห เกือบนะเพื่อน นิดเดียวนะ โอเค ไปต่อ โอ้จะลงอยู่แล้วยังอุตส่าห์ย้อนกลับมาอีกนะ ไม่ขยับแล้วนะเพื่อนเอาเบ็ด40พอนะก็มาเล่นให้ดูกันเฉยๆนะฮะ มันก็ประมาณนี้นะเพื่อน โอเคอันนี้คูณ25ไป ต้องมีพันแหละอันเนี้ย 1,060 บาทนะเพื่อน โอเคอยู่ฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อน มาเล่นให้ดูเฉยๆนะ ใครรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อนๆวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ